สวัสดีวันจันทร์ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลิศยืนอยู่ที่หน้าธนาคารออมสิน สาขาสะพานควายค่ะ สำนักงานใหญ่นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ไปไหนไกลไม่ได้แล้วค่ะ ก็โรงพยาบาลวิมุตนะคะ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นแยกสะพานควาย เดี๋ยวลิศจะกลับนะคะ ไปทางซอยอารีค่ะ จะพาเพื่อนๆเดินดูของกินตอนช่วงเช้านะคะ ซอยอารี หมุนแล้วนะคะ เจ็ดโมงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนะคะ มืดตื้อๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเหรอคะ เพิ่งมาเหรอ โอ้โห ขายดีมาก เจ็ดโมงสิบ เจ็ดโมงสิบนาที เจ็ดโมงนี่หมดแล้ว โอ้โห นี่ นี่ขายหรือว่าอะไรคะเนี่ย แจกหรือขายคะ ทำไมหมดเร็วมาก โชคดีค่ะ เก็บเลยค่ะ ฝนมาแล้วเนาะ <laughs> สบายดีค่ะ ค่ะ เก็บเลยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ โห หนูนึกว่าเพิ่งมาตั้ง <laughs> คุณลุงคุณป้าบอกให้รีบไป มืดตื้อๆแล้ว <laughs> เจ็ดโมงยี่สิบ เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบนะคะ ขายหมดแล้ว ร้านนี้เป็นร้านโจ๊กค่ะ โจ๊กร้านนี้ก็อร่อยนะคะเนี่ยบรรยากาศเหมือนตอนมืดเลยนะคะ บ้านโจ๊กสินบุญมาค่ะร้านนี้อันนี้ลิศกะเวลาออกผิดไปนิดนึงค่ะ เพราะเมื่อวานนี้เห็นว่าเขาตกตอนประมาณ อ่า เที่ยงใช่ไหมคะ กะว่าวันนี้น่าจะเที่ยงอีกรอบหนึ่ง โหมาซะเช้าเลยนะคะฝนตอนช่วงเช้าของกินตรงตลอดทางนี้นะคะ จะเยอะนะ ยาวๆไปจนถึงซอยอารีเลยค่ะข้าวเหนียวหมูนะคะ นี่ข้าวกล่องร้านตรงนี้ก็ไม่แพงนะคะ มองไม่เห็นแล้วอะ <laughs> โต๊ะเล็กๆหารายได้ตอนเช้าได้นะคะ เพื่อนๆแบบนี้พหลโยธินสิบสี่ค่ะตรงนี้ก็เป็นสถานีตำรวจบางซื่อนะคะ คนกำลังไปทำงานเลยค่ะ ประมาณเจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงแปดโมงนี่คนกำลังเดินทางเลยแหละ ถ้าตกมานี่งานเข้าเลยนะคะ พอตกปุ๊บเนี่ยรถจะติดเลยอ่ะ ตรงนี้มีร้านดอกไม้นะคะ เหมือนสักประมาณทุ่มเลยนะคะ ทุ่มทุ่มกว่าหัวค่ำ นี่ลิศมาเดินเช้านะเนี่ย นี่คนเริ่มวิ่งกันแล้วนะคะ ลิศยังยังชิลอยู่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะมีอ่าตึกนะคะ เป็นตลาดแล้วก็มีรถฟู้ดทรัค ถ้ามันตกก็เข้าตรงนั้นได้นะคะ เนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยเหมือนพายุเลยนะ วันนี้ลิศวอล์ก <laughs> ท่ามกลาง <laughs> ท่ามกลางลมฝนเลยค่ะ ตอนแรกจะไปไกลกว่านี้นะคะ แต่ไปไม่ได้แล้วดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ สองข้างทางนี่เริ่มแบบมาตั้งเขามาแล้วค่ะ ตรงนี้มีโชว์รูมฟอร์ดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอารีฮิลนะคะ อารีฮิลเนี่ยเมื่อก่อนตลาดเขาจะเป็นของขายนะคะ ด้านหน้าเนี่ย หลายหลายเจ้ามากนะคะ ลิศมาทำคลิปแรกๆนะ ปีแรกๆที่ลิศทำคลิปเนี่ย ลิศก็ มาเดินตลาดนี้บ่อยนะคะ เป็นตลาดที่ลิศชอบ พ่อค้าแม่ค้าน่ารักนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดก็ปิดไปพักหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้มาเปิดใหม่ค่ะ เป็นพวกฟู้ดทรัคนะคะเนี่ย ก็มีไก่ย่างห้าดาวนะคะโกโก้น่ากินมาก มืดเลย ก็จะมีร้านนี้นะคะ เป็นร้าน นี่ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมค่ะ จุดเทียนแล้วอะ มีข้าวแกงนะคะ สวัสดีค่ะ ขยันที่สุดเลยร้านนี้ <laughs> มีข้าวไข่เจียวนะคะ ส้มตำก็มีค่ะ มีกับข้าวนะคะ อ่าลมมาฝนมาแล้วลิศก็หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ ลิศกะว่าจะมาพักตรงนี้พอดีค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตรงข้างทางหรืออะไรแบบนี้มันจะไม่ได้นะคะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้น่าจะหนัก ก็โชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ที่ <laughs> เรายังรู้เส้นทางนะคะ ตรงนี้ พักเบรกกินโกโก้ก่อนเลยละกัน <laughs> ก็เริ่มซาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินต่อดีกว่าค่ะ ไม่อย่างนั้นวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลย อาจจะตกทั้งวันนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ เมื่อกี้รีบเดินมาที่ตึกนี้เพราะว่ารู้ว่ามีที่หลบฝนนะคะ นี่พ่อค้าแม่ค้าก็ลำบากนะคะ เวลาฝนตก ก็เมื่อกี้ลิศ พักอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีได้นะคะ นี่ออกมาก็ตามนี้เลยค่ะ รถติดนะ ใกล้จะแปดโมงแล้วนะคะ ข้างหน้าที่เห็นก็คือเบนซ์ราชครูค่ะ นี่ให้ดูตึกนี้ก่อนนะคะ ตึกอารีฮิลล์ค่ะเพื่อนๆ ก็ด้านในก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานนะคะ มีสตาร์บัค มีร้านอาหารอยู่ด้านใน ตรงนี้พหลโยธินสิบค่ะ ดูอารมณ์ท้องฟ้าแล้วน่าจะเซาๆแบบนี้อยู่ทั้งวันนะคะ คือถ้าเขาตกหนักแบบแรงๆไปเลยอ่ะ มันจะหยุดไงคะ มันจะหยุดสนิทแต่ว่าเขาเขาตกไม่หนักค่ะ แล้วมีลมแล้วก็ตกไม่ค่อยหนัก พระพึ่ง พระพึ่งริมทางนะคะ ไม่ได้ริมคลอง ฝนตกยังมีอารมณ์ดูดอกพระพึ่ง ร้านนี้ร้านกาแฟค่ะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นย่านออฟฟิศสำนักงานทั้งนั้นเลยนะคะ ซอยสายลม เมื่อกี้ลิศไม่ยอมเดินมาตรงแถวนี้ตอนช่วงฝนกำลังจะตก เพราะว่าแถวนี้ขึ้น อ่า สมชื่อนะคะ สมชื่อซอยสายลมค่ะ เพราะว่าลมแรงจริงค่ะแถวเนี้ย เดินมานี่น่าจะแบบว่าลมแรงมากนะคะ ย่านตรงเนี้ย มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ ตรงนี้เขาจะสลับกันขายนะคะ มี มีปลาก็ ก็มีนะคะ แล้วก็จะเป็นพวก อ่า เบเกอรี่อะไรพวกนี้ก็มีค่ะ ลิศเคยมาถ่ายอยู่นะคะ ตึก เอ เอส Tower หนึ่งค่ะ ปลาทอดจะชื่อร้านศูนย์ประชุมปลานะคะ ศูนย์ประชุม ศูนย์ประชุมอ่ะเพื่อนๆ ชื่อแบบว่าน่ารักนะคะ ก็จะมีปลาหลากหลายหน่อยร้านนั้นอร่อยค่ะ พหลโยธินแปดนะคะ เดี๋ยวลิศให้ดูในซอยนิดนึงนี่ ตรงไปนี่แสงเริ่มมาแล้วนะคะ สวยเลยอ่ะ พระอาทิตย์ขึ้นค่ะ หน้าตึกพหลโยธินเพลสนะคะ มีของกินนะ มีชาบูน้ำดำเจ้าอร่อยนะคะ อยู่ตรงนี้ น้ำผลไม้ปั่นค่ะ สายสุขภาพนะคะ แล้วก็มีทาโกยากิ พหลโยธินเพลสนะคะ เดี๋ยวลิเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามตรงแยกเนี่ยก็จะเป็นซอยอารีค่ะ พหลโยธินเจ็ด จริงๆแล้วจากสะพานควายมาซอยอารีก็ไม่ไกลนะคะ ซ้ายมือเข้าซอยไปเนี่ยก็จะมีร้านขายของนะคะ หลายร้านนะคะ ของกินเยอะ แล้วก็มีผลไม้ตัดแต่ง มะลิค่ะ มะลิซ้อนนะคะ ซอยพหลโยธินเซ็นเตอร์ เลี้ยวเข้ามาแล้ว ผลไม้นะคะ ข้าวกล่อง ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ ไม่แพ้ซอยอารีนะคะ อาหารตามสั่งข้าวราดแกงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อันนี้ข้าวกล่องค่ะโห มีห่อหมกด้วย แปดโมง ลิหลบฝนอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ โจ๊กหมูค่ะ สวัสดีค่ะนี่ข้าวมันไก่รุ่งแสงนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวโจ๊กค่ะ
เอาเอาโจ๊กถุงหนึ่งค่ะ
ค่ะใส่ไข่ไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ แล้วก็อะไรนะคะ เอาผักเอาขิงค่ะ แล้วก็เอาข้าวมันไก่รวมค่ะ
สองไข่หนึ่งห่อค่ะ
ร้านข้าวมันไก่รุ่งแสงนะคะ ซอยนี้ก็พหลโยธินเซ็นเตอร์ค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ
เอาถ้วยไหมคะ
ถ้วยไม่เอาค่ะ มีมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยค่ะร้านนี้
มีค่ะเตี๋ยวเป็ดลูกชิ้นปลาเย็นตาโฟ
เท่าไหร่คะ
อันนี้สี่สิบอันนั้นห้าห้าเก้าสิบห้าค่ะ นี่ค่ะ คิว อาร์ code อยู่ด้านหน้า
ค่ะ สแกนเหรอคะ
สแกนก็ได้จะจ่ายก็ได้
อ๋อ โอเคค่ะ
เท่าไหร่เก้าห้า
ค่ะ
พอจะกดปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมกดยกไฟเลี้ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะใส่ถุงใช่ไหมคะหกบาท
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ร้านข้าวมันไก่รุ่งแสงค่ะ เจ๊ใจดีนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยกับช่วงตอนเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังขายเลยนะคะ ถ้าฝนตกมาช่วงนี้ก็ขายยากค่ะ ของก็จะเหลือนะคะ เหลือไปรอบเที่ยง แล้วรอบเที่ยงถ้าไม่หยุดนี่ตกทั้งวันนี้ก็ลำบากพ่อค้าแม่ค้านะคะ มีข้าวโพดต้ม สลัดนะคะ ช่วงนี้เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเยอะนะคะ ข้าวหมูแดงค่ะ น่ากินนะคะ ไม่ไม่ไม่แพ้ซอยอารีค่ะ แวะลองลองแวะเข้ามาได้นะคะ ในซอยนี้นะ เมื่อก่อนจะมีของกินยาวเข้าไปเยอะเลยนะคะ ยันติดกับตึกเลยค่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อไม่น้อยลงนะคะ ลาบทอดป้าชื่น นี่เจ้านี้อร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นน้องสาวนะคะ น้องสาวป้าชื่น ให้ดูเบอร์นิดนึงนะคะ เผื่อสั่งขายทั้งปลีกทั้งส่งนะคะ ศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์หกเจ็ดสี่หกสี่ค่ะ รับออกงานด้วย ลิเคยมีคลิปเขาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวออกก่อนนะคะ โหเมื่อวานนี้ลิศไปตลาดวัดกลางค่ะ ธนบุรีนะคะ อยู่ติดกันสามวัดค่ะ จะมีวัดอินทารามนะคะ แล้วก็ วัดมอญค่ะ ตลาดนั้นแบบสุดยอดเลยเพื่อนๆ เป็นเป็นตลาดที่ลิศชอบอีกหนึ่งตลาดเลยนะคะ เพราะว่า ของขายของกินเยอะ แล้วก็บรรยากาศแบบบรรยากาศบรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ บรรยากาศแบบชนบทอะค่ะ คือติดคลอง แล้วพอเราไปยืนริมคลองเนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปนะคะ จากวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ องค์ใหญ่ที่สูงเกือบ ตึก ยี่สิบ ชั้นนะคะ สูงกว่า ยี่สิบ ชั้นด้วยลิศว่านะ เพราะว่า หกสิบเก้า เมตรค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศนี่แบบว่าฟินสุดยอดเลยอ่ะ แล้วก็ไปลองกาแฟนะคะ ร้านสุริยากาแฟก็เขาเป็นร้านชื่อดังนะคะ ที่ขายมานานเก่าแก่ เก่าแก่เกือบร้อยปีค่ะเพื่อนๆ ก็ไปลองหน่อข้าวนะคะ หน่อข้าวก็คือเมนูโอเลี้ยงนะคะ ผสมชาดำเย็น เขาชงได้แบบว่าละมุนมากค่ะ เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ อ่า มันจะขมติดตรงโคนลิ้นนิดเดียว แล้วไม่ไม่เฝื่อนนะคะ ชงชงอร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสนะคะลิศจะเชิญชวนไปเที่ยวตลาดนั้นค่ะ ของกินเยอะมากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากด้วย ได้ทำบุญสามวัดนะคะ ไปที่เดียว นี่ค่ะ เป็นจุดที่ของกินเยอะนะคะ ร้านยิ่งแซ่บ มีน้ำพริกนะคะ ข้าวแกงค่ะ ขนมจีบนะคะ โรตีบังบิน เมื่อกี้ยังโล่งๆอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มติดๆ แต่ว่าไม่ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงทางแยกด้วยนะคะ วันนี้จอดแช่ถ่ายไม่ค่อยได้ เพราะว่าคนถือร่มกันนะคะ จะหยุดหยุดไม่ค่อยได้ ส้มโอค่ะ นี้มีหมูปิ้งนะคะ
ได้ทุกคนค่ะ
กสิกรนะคะ ร่มนี่สีสวยนะคะ สีชมพู <laughs> สีชมพูข้างในค่ะ แต่ข้างนอกจะเป็นสีดำนะคะ ทำหายไปหลายคันแล้วค่ะ เวลาขึ้นรถ บางทีเนี่ยฝนตกเราก็วางไว้ข้างๆ พอเวลาลงก็ลืม ได้อีกฟิลหนึ่งนะคะ เดินตากฝน เนี่ยไม่ว่าฝนจะตกหรือจะหยุดยังไงนะคะ ชีวิตคนก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะเพื่อนๆ อาจจะต้องหยุดรอบ้างอะไรบ้างตามจังหวะนะคะ ตามสถานการณ์แต่ยังไงก็ต้อง ต้องเดินต่อค่ะ แล้วก็ร่มไม่ได้มีไว้ให้ฝนหยุดตกนะคะ ร่มทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้ในขณะที่ฝนยังตกนะคะ อันนี้ลิจำเข้ามาค่ะ <laughs> เย็นดีค่ะเพื่อนๆไม่ร้อน ฟ้าร้องคืนๆ วันนั้นดูในเพจเพจหนึ่งนะคะ ซอยอารีช่วงสายๆถึงตอนสักเกือบสองทุ่มอ่ะจะมีคุณยายคนหนึ่งเอาของจากนครสวรรค์มาขายนะคะ แต่คุณยายจะมาสักประมาณสิบโมง ฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะไปอุดหนุนคุณยายได้นะคะ ประมาณสองทุ่มเนี่ยก็จะนั่งสามล้อนะคะ นั่งสามล้อไปขึ้นรถไฟกลับบ้านค่ะ ขามาก็เอาของนะคะ เป็นพวกของสวนนะคะ ของของสวนของชาวบ้านนะคะ แล้วก็ใส่ถุงเอามาขาย นั่งรถไฟนะคะ มาที่บางซื่อแล้วก็นั่งสำล้อมาค่ะ มาอีกทอดหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างเสียตังค่าสำล้อเหมือนกันแหละ ก็มาขายนะคะ แล้วพอสองทุ่มก็กลับรถไฟเที่ยวสุดท้ายนะคะ นั่งสำล้อกลับไปแล้วก็ไปขึ้นรถไฟไปถึงบ้านก็เที่ยงคืน คุณยายแบบแก่แล้วนะคะ ยังแบบดิ้นรนขนาดนี้นะคะ ต่อสู้ขนาดนี้เลย เราถ้ายังมีแรงนะคะ เรายังมีกำลังเราก็อย่าอย่าท้อแท้นะคะ ถึงซอยอารีแล้วค่ะเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะคะพหลโยธินเจ็ดค่ะ เดี๋ยวรีบเดินตรงไปอีกนิดนึงดีกว่า ก็ถ้าเราตรงออกไปอ่ะ ตรงออกไปจากซอยเนี้ยจะไป อ่า เส้นพระรามหกได้นะคะ ออกพระรามหกได้ค่ะ ก็คือตรงตลาดนัดกระทรวงการคลังนะคะ เป็นพวกศูนย์ราชการทั้งนั้นเลย กรมธนารักษ์ กรมบัญชีกลางอะไรพวกนี้นะคะ สามารถเอ่อนั่งรถ รถสามล้อก็ได้ค่ะ รถสามล้อประมาณสามสิบบาทนะคะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นี่ก็ประมาณสิบบาทสิบห้าบาทนะคะ แล้วแต่บางคัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เข้าไปเที่ยวกันได้นะคะ ซอยอารีก็ปากซอยก็ของกินเยอะนะคะ ไปกระทรวงการคลังก็ของกินเยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปตรงนี้นะคะ ดูบรรยากาศตรง ช่วงสี่แยกนะคะ รถติดๆ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ ฝนตก